รอหน่อยน้องติ๋มจ้าอันนี้ขออนุญาตเชิญผู้ขับร้องเพลงก่อนนะฮะคุณกิตติพันธ์นะฮะเหนียวแน่นนะคะเกียรติพูดคุยกับน้องๆกันสักเล็กน้อยก่อนนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็มาเข้ามาร์คพอดีเลย
สวัสดี
ครับ
มา
น้องชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องปิงครับ
ปิง
ปิงน้ำปิงอะครับ
ปิง อ๋อแม่น้ำปิงนะคะน้องปิง
ปิง ครับค่ะ มาจากเชียง
จริงๆอู้เมือง อู้เมืองนะสำเนียงออกเลยเนี่ย
อ๋อครับพูดพูดไทยก็ได้
เดี๋ยวสวัสดี
เร
สวัสดีทุกคนที่เชียร์เราเป็นภาษาเมืองสิคะ
สวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้กระผมก็เป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ตัวนะครับ
นี่มีออนออนเลยนะคะ
นี่มีออนออนออนสักเล็กน้อยนะตอนนี้เรียนอยู่ปีไหนแล้วคะ
แฟนคลับ
ตอนนี้เรียนอยู่ปีสามครับ
ปีสาม
สาขาอะไรเอ่ย
สาขาวิชาการจัดการครับ
อ่า
วิทยาการการจัดการเออนะครับ
นะคะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะคะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องกิตติพันธ์เหนียวแน่นจากเชียงใหม่ด้วยจ้ารอหน่อยน้องติ๋มค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและก็สวัสดี สวัสดีแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กระผมนายกิติพันธ์เหนียวแน่น นักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาการจัดการ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เชียงใหม่ ขอเชิญรับชมได้ในโอกาสนี้ครับ อกเอยยอดหญิงไม่อยากจะทิ้งให้เดียวดาย ไปเป็นทหารก็เพราะชาตินั้นต้องการชาย แม้ยังไม่ตายจะกลับมารับขวัญ อยู่เฝ้าเรือนหอน้องต้องรอวันมัน พี่กับน้องติ๋มร่วมเรียงเคียงกัน พี่เองรักมันแต่วันน้องจะปรวนแปร โอ้น้องเอ๋ยน้องแก่นแก้วจำจากกันเสียแล้วจากกันแน่ ลูกสาวใครน้อโปรดรอหน่อย คอยนะน้องจงคอยตั้งตาแล มาลายเอ๋ยมาลายดอกรักอย่าโรยราคลีบหักให้รักรวนแปร ที่แบกหินหินหรือก็หนัก หากเดือนปีแบกรักคงหนักอกแย่ ตื่นดึกดึกน้องจงนึกถึงพี่อย่าร้องไห้คนดีเลยนะควันแม่ โอ้น้องติ๋มเจ้าจงยิ้มรับ รอวันพี่กลับ อย่าเชือนแช่ ไปแล้วพี่ไม่ไปละ รับใช้ชาติแล้วจะกลับกลับมาหาแน่ มาหยิกแก้มยอกหลอกให้แล อย่าหลงคำยุแย่จากใคร ใคร จงรักนวลสงวนตัวระวังลิ้นชายชั่วหน่อยนะดวงใจ ถนอมหน่อย นะรอยจูบอย่าให้ใครลงจูบซ้ำรอยได้ เรือนหอเราอย่าให้เศร้าเรือนเซเพราะแรงลมเสน่ห์หนุ่มบ้านไกล มันท่องบทสวดมนต์ขอพรก่อนที่น้องหลับนอนน้องจงกราบไหว้ วันโกนอย่าละวันพระอย่าขาดมันทำบุญตักบาตรนะแม่จอมใจ รอหน่อยนะน้องติ๋ม เมื่อฟังเพลงแล้วจงยิ้มหน่อยได้ไหม แม่ขนตางอนที่ลาก่อนแล้วนะ แม่ตุ๊กตาจ๋าจงอย่าร้องไห้ อยู่บ้านสารเปลไว้รอพี่เหตุแกว่งไกวน้องติ๋มจ๋าจงได้ ตั้งใจ คอย ขอบคุณคร
ขอั
บ
ค่ะเพื่อนๆกับน้องกิตติพันธ์ด้วยนะฮะ รอหน่อยน้องติ๋มนะฮะขับกบผ่านไปได้เพลงเพราะๆได้เช่นเดียวกันไม่เพลงออกเพลงแนวแหล่ๆหน่อยๆนะคะน้องแต้ว
เนี่ยนะคะแล้วก็
ค่ะ